สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราเกิดเหตุการณ์ บ่คาดคิดบ่คาดฝันเกิดขึ้น ครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอ เกิดเหตุการณ์
พากันมาโต้ลมหนาวคักเนาะนั่งหน่อยเอ้ย
ใช่ค่ะ <laughs>
นี่ก็เกิดเหตุการณ์รถลำโพงเราพลิกคว่ำนะครับหนึ่งคัน นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ รอรถลำโพงซึ่งได้ความช่วยเหลือ ความ ยื่นมือช่วยเหลือจากเฮียสายันนะครับสายันซาว นะครับ จะเป็นเหตุการณ์ที่ เราบ่อยากให้มันเกิด เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็รอลำโพง นะ
ข้างนี้ปะ
ทั้งสองนะมันคว่ำ คว่ำคันหนึ่งแต่เราต้องก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองทั้งสองคัน เออ
อืม
ต้องเปลี่ยนทั้งสอง ครับตอนนี้ สาดเสื้อเต็มหมดเลย เนียนเอียด
ที่ไหนคะวันนี้
อ่างานงิ้วบัวขาวครับ อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ใจแป้วนิดนึงครับ ใจแป้วนิดนึง แต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเฮียสายัน ครับที่หยิบยื่น มาช่วยเหลือนะครับ
อืม
จะแจงเฮียมฮ้อนน้ำลำโพงครับ หากหลาย ผมคิดว่ามันสิเกิดขึ้นนะครับ คือว่าครับการเดินทาง การเดินทางครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่เขามิก
ที่ในเพจบอกว่าอะไรนะอุกกาบาตเหรอ
อะไรนะ
นึกว่าอุกกาบาตหล่น
อ่า เดี๋ยวไม่มีที่เดินแล้วครับตอนนี้ไม่มีหมองยางแล้วครับ
ดู อืม
ถามใหญ่มีฮอดเมียน้อยบอดโจมีฮอด เมียน้อยบอดโจก็มี
อืม
โอ้ย
อ๋อ มันติดกับ มันงานฟรีเหรอพี่มอส สวัสดีค่ะ แอดมินแป้ง
เอานะเอานะ
เอ้า ไม่รู้ว่าเป็นใครเลยเมื่อกี้
ฮะ
ไม่ใส่แว่น
จำบ่ได้แมันบ่ค่ะ
ปกติแป้งใส่แว่นเลย
อ่า
มีแต่ผู้วางสิได้
<laughs>
ไม่ใส่แว่นจำไม่ได้เลยเมื่อกี้นึกว่าใครเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้มอง
แมน เอ อ ว้ายสวยเลย ไม่ใส่แว่นสวยหรือเปล่า
นี
นี่เบปากเลย
่
ไม่สวย
<laughs>
อืม วันนี้หนาวนะเนี่ย
หนาวแต่ใครกูหมูว่าได้หมูว่าล่ม
บอกมื่อนี้ก็ล่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาด้วยวันนี้อาลีมาด้วย
เมื่อวานก็มาค่ะ แต่ลมแรงต้องรีบกลับรถค่ะอยู่บนรถเลย
โอ้ เมื่อวานลมแห้งมื้อนี้บ่มื้อนี้บ่ปานใด
แมนค่ะ อยู่บ่ไหวเลยหมูว่า
พี่ไปนะพี่ไปไปอะไรกัน
ไหวนี่ด่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
พี่
มาเบิ่งมาเบิ่งแม่นมานี้วัน อ่ะแม่นมานี้วันก็มาบอก
ครับตอนนี้เขาก็ รอรถลำโพงครับ รอรถลำโพงของเฮียยันที่เดินทางมาจากอำเภอพิบูลครับก็ไกลเติบ ไกลเติบ ครับ ก็ เอาใจช่วยนะครับก็ขอกำลังใจจาก พี พี เอฟ ซี ทุกท่านครับ รถลำโพงเฮา คาดว่าน่าจะ หลายงานเติบน่าจะนาน เติบนะครับ เฮามันไกลไปเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียง เฮา
แต่มันหล่อมากเลยนะ <laughs>
เฮาไปไป ก็จะเอาไปเช็คไว้นั่นว่ามีหยังเสียหายแหน่นะครับ ก็กว่าจะกลับมาทำการได้ก็ หลายวันอยู่นะครับ นั่นคือในช่วงนี้แต่ก็แต่ก็ยังบ่คุยครับยังบ่คุยกันว่าเราสิแก้ไขปัญหาตรงนี้ในจุดจั่งใดเดี๋ยว รอบอสมานะครับรอบอสทั้งสองมารอบอสนนท์กับบอสโจนะครับ ว่าเราสิแก้ไขปัญหาตรงนี้จุดใดแต่ว่าในวันนี้แสดงแน่นอนครับโดยใช้ลำโพงของ เอ่อเฮียสายันครับสายันซาวแต่ว่า system ทั้งหมดยังเป็นของเราคือเก่าครับ system ทั้งหมดยังเป็นของเราทั้งหมดยังเป็นเหมือนเดิมก็คือพวก mix เสียงพวกเครื่อง mix พวกอันนี้ ตัวผมก็ยังคือเก่าครับยังอยู่คือเก่าครับ ก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้นการเราใช้ลำโพงครับ ใช้ลำโพงของเฮียยันนะครับพวก system ทุกอย่างยังเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับ
อันนี้มีอะไรเสียหายบ้างคะ
ลำโพงครับ ก็ เป็นลำโพงครับที่เสียหาย
เขาจอด <laughs> อะไรบ้าง
นึกอยู่ ครับก็เป็นลำโพงที่เสียหายแล้วก็รถเสียหายบางส่วนครับแต่ว่าคนปลอดภัยดี พี่โตปลอดภัยดีครับโชเฟอร์ ครับพี่โตปลอดภัยดี อ่าก็มีลำโพงเสียงกลางนะฮะเสียหายประมาณเกือบทั้งพ่วงเลยครับ เป็นครับ สวัสดีครับ อันนี้ช่องหลักใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอ่า
โอเคสวัสดีครับ
อัปอัปเดตให้หนูหน่อยค่ะ เรื่องรถลำโพง
อ่า ก็คือรถลำโพงของเราตอนนี้ใช้ไม่ได้
ค่ะ
ข้างหนึ่ง
ค่ะ
ข้างหนึ่งที่เราพลิกคว่ำเนาะที่ตามข่าวก็พลิกคว่ำเราก็แก้ไขสถานการณ์ตอนนี้คือรถลำโพงเราใช้ไม่ได้
ค่ะ
ใช้บ่ได้เขาก็ ได้ความช่วยเหลือในการยื่นมือช่วยเหลือจากเฮียยันครับ
ค่ะ
สายันซาว
ค่ะ
อ่า เขาสิใช้ลำโพงของเฮียยันครับ แต่ว่าพวก system อะไรทุกอย่างยังเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า อย่างเช่นพวก mix พวก อ่า พวกอุปกรณ์อะไรทุกอย่างยังเป็นของเราเหมือนเดิม เราจะใช้ของเฮียยันก็คือลำโพง
ค่ะ พี่น้องถามว่าอันทีมงานมีเปลี่ยนบ่เนาะก็เลยว่าบ่ได้เปลี่ยนค่ะ
ยังเหมือนเดิมครับ ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังค่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมครับเขาใส่แค่ลำโพงครับ
แม่นแม่นค่ะ
ใส่ลำโพงของเฮียยันที่รถลำโพงเขาใส่บ่ได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง
อันนั้นก็เดี๋ยวรอดูอีกรอดูอีกที
เนาะค่ะ ใช่ไหมคะคุณช่วย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเรารอดูอีกทีว่าเราจะ ซ่อม ยังไงหรือประมาณไหนเวลาไหน
แม่นแม่น ค่ะ
ครับ
ข้อมูลก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
แต่ในระยะนี้ครับ ในระยะนี้ก็คือจะเป็น อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดีกว่า ครับ ผมเดี๋ยวให้ทางฝ่ายบริหารประชุมกันก่อน
ค่ะ
ครับ ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่คืนนี้ แต่คืนนี้แสดงแน่นอนครับ โดยใช้ลำโพงของเฮียยันครับ แต่ว่า system ทั้งหมด ยังเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าแอดมินบ่ได้อยู่อันบ่ได้ถามข่าวคนนะคะเพราะว่า
ครับก็นะครับ ตามบังหันเลยครับ <laughs> พอดีทางเพจไงเป็น ครับนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็เรื่องเวลาที่ลำโพงเราจะกลับมาเฮาสิกลับมาได้มื้อใดอันนั้นก็ ยังบอกยังยังยังบอกบ่ได้ครับ ก็เราต้องเช็คอาการเช็คอาการอีกเทื่อนึงครับว่า ลำโพงเราสิเป็นจั่งใดแหน่มีหยังเสียหายแหน่แต่เบื้องต้นที่ไปเบิ่ง ที่ บอสเพิ่นไปเบิ่งบอสนนท์ไปเบิ่ง เอ่อก็มีลำโพงกลางเสียหาย มีตู้แตกครับ แล้วก็รถเสียหายซีกหนึ่ง ครับ พวก power ยังบ่ทันเช็คว่าเสียหายบ่ ครับ ก็ถ้าเสียหายเราก็ต้อง ดูแลไปก่อนนะครับ ต้องเช็คของก่อนนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจาก ลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ปีใหม่ไปนะครับ วันนี้แน่นอนครับที่งานงิ้ว บัวขาวครับอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ